สวัสดีท่านนะครับอยู่ผมกายเนเวอร์เฟียแก๊งทีวีวันนี้จะมา
กดเลย
วอลแคร์ครับเล่นเกมคอยแบง ที่เราจะมาวอลแคร์ตอนนี้เลย
นี่ครับ ก็ไม่บอกชื่อแคนนะครับเฮียเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้โหเฮียโอ้โห
ไป แค่เราคือแคนเนเวอร์เฟียแคน
ไอ้ตัวหนึ่งเว้ย
เลยมาครับไปครับ
มันอยู่ทางเอมันไปเอเออกายทางนั้นกายทางนั้นกายไปเลยกาย เอาก็อยู่แบบ
ไปเลย
แคนโลกเฟียกันนะครับ
เออนั่นแหละพูดไปเลย
เอาก็อยู่แคนโลกเฟียกัน
หลบไปมั้ย
ก็มีโอมมีปายมีผม เสร็จแล้วก็ไข่คนนี้ ชื่อตีครับ ตายตายช่วยกายหน่อยช่วยกายช่วยกายด่วนช่วยกายด่วน เฮ้ยกลางมีหนึ่ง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 กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
เออกลางไปหนึ่ง ตามหลัง
ไอ้
โอ้โห
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอมโอมข้างบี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 
ระวังโอมระวัง
ไปบีมันไปบี มันไปบีกูตไม่ใช่เลย
ไว้อุ้ย
โทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โทษโทษแล้วมันหายไหม
เฮ้ยหมันไส้จะกดออกเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตามมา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 
หมันไส้กี่กดออกแล้วนะ
ไป พระเอกโอมบุกก่อนเลย ปาระเบิดไปดิปาเข้าไปปาเข้าไป ยิงหายิง
เฮ้ยอยู่ที่ฐานด้วยอยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐาน
เบียกเบียก
เฮ้ยบุกเลยอย่าไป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 นะ
ไม่ตายว่ะ
ไปอย่าไปอย่าไป
มันอยู่ที่ฐานมันหมดเลย
อยู่ที่ฐานหมดเลย
อยู่ที่ฐานหมดเลย
แล้วสามสองที่ชายอย่าไปด่วนเลยไปที่ฐานด่วนเลยใครเล่น
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
โอ้โห
ชื่ออะไร
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยช่วยด่วนช่วยด่วนช่วยเออสวย
ขอด้วย ตายหมดเลย
โอ้ยเยอะหลายหลังอ่ะ
แค่นี้มัน <coughs> แค่นี้มันแหม่งๆอยู่นะ มันเริ่มฉุนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันไม่
โผล่มาโผล่ไม่
น่ากลัว
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าไปเดี๋ยว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออเฮ้ยทางนั้นเดี๋ยว
โอ้เยอะว่าตีไม่ช่วย
เฮ้ยเฮียอะไรครับ
ไอ้โอมให้เราเป็นเขาแผลแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่มีใครช่วยกูเลยโอ้ระวังตายอยู่ไปทางนี้
ไปเทสเอาไปเทสตอนไหน
แคนเขียนมีดวะ
โอ้
เคสเมื่อกี้เอง
บี
ก็ได้อะสัตว์แล้วถ้ากูไปเล่นนะ
โอ้ มาทำไม
แล้วมันยิงกูไม่ได้สักตัวนะ
นะ
โหมาโหดมาโจ
ใช้วีแซดดิพี่ อืม วีแซด
NOA ไม่ไหวเนี่ยเฮียปากจัง ไม่คิวเลยเนี่ย
Bomb has been planted.
เอ้ยเมื่อกี้แม่ง
เนน เอ
ไหวไม่ไหวลูกกระสุนมันหมดนะ อ้าวเฮ้ย
ถามจริงไงอมไอหัวแตกตลอดเลยวะแม่งโป๊
นี่
อย่าให้เล่นล้ำเน็ตนะ
All right, let's move out.
ตีบุกงานตี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปบีเว้ย ไอพี่คนนึงอะหลอยหน้าหลอยหลังเลยสัตว์มันไส้เนี่ย โอมใจเย็นโอมใจเย็นโอมใจเย็นอ่ะพูดอย่างพูดโอมใจเย็น ใจเย็นโอม
อุ้ยระเบิด
โอ้ย
แค่โอมแค่โอมแค่โอม ตาย
Headshot.
ตีบุกกันเลย เคลียร์ให้เพื่อน ไปเลย
ตายแล้วมันได้ยินเสียงเท้าเหี้ยแต่ไม่รู้ตัวอยู่ไม่ห่าง
มันอยู่ในฐานเราหมดเลยมันอยู่ในฐานหมดเลย
ดูดีจังวะ
ไปแล้วไปแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
ฐานมันจะไปบีแล้วจะไปบีเออไปเอ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปกลางเดี๋ยวกูไปกลางเฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยกลางดีกว่า
อยู่บีอยู่บี
มันไป
อยู่บีเอหรือบี
บีบี
ทำไมพี่ไม่ลากเมาส์อะ
โอ้ย แม่นเกิน
เปล่าพี่เล่นเมาส์วันนี้พี่เล่นไม่ชินพี่เล่นเมาส์ช้า
ไม่ใช่พี่อาโน <coughs> พี่อาโนเล่นเล่นอาร์คแล้วพึ่งความเร็วตัวละครอย่างเดียวเลยไม่เลื่อนเมาส์
แต่เราโคตรไก่เลยครับ
เฮ้ยเปล่าเปล่าพี่เล่นเมาส์ช้าไม่เป็น ตัดโปแล้วเลย
Okay, let's go.
เฮ้ยพี่ขอใช้อาร์ตดีกว่าใครใช้อาร์ตพี่ขออาร์ตเว้ย พี่อยากเล่นอาร์ตพี่เล่นดีกว่า จริง
ใช้อีแซดดีกว่ากับการแหลก
มาแล้วเว้ยทางเดิน
เย้
เจ็บแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยทางไปเอทางไปเอทางไปเอด่วนเลยทางไปเอมีหนึ่งตายเดี๋ยวนะ
เจ็บสองเจ็บสอง
ตัวช่วยเคลียร์นะเคลียร์แล้ว
เจ็บสาม
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยมาช่วยช่วยอาร์มหน่อยช่วยอาร์มหน่อยช่วยอาร์มช่วยอาร์มด่วนเลยไป
ตามแป๊บนึงเพิ่งตาย
เปิดเสียงเท้าดีกว่าเนี่ย กูไม่เสียงเท้าเที่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เต็มเต็มหัวมันไปเป็นไปตรงที่พี่กายอยู่อ่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ช่วยกายด่วนเลยมากลางคนนึงมากลางคนนึง กลางคนนึง
แม่งโปรแล้วอะเล่นหัวเยอะหลายคนเลยเนี่ย
อันโนมไปตรงเออตรงนั้นตรงนั้นแหละไปบีอ่ะไปที่จุดบีอ่ะลอย
เราเล่นไม่โปร เออ
เฮ้ยใจเย็น
หลังเลย
Bomb has been planted.
โอมโอมใจเย็นโอมใจเย็นเห็นไหมโอมเออ
ลอยหลังเลย
อาโนอาโนอาโน
อโนลอยหลังเลย นั่น
เออ
เออ
เรียบร้อยตัดแตกครับ
อโน
อาโนอีกคนนั่นน่ะยิงเลย
ยิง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 
ยิงสวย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  อโนอโน
อโนความหวังอยู่ที่อโนแต่ตายเด็ดขาด
ไม่โดนหรอก
โอ้โหและเหลือเก้า
<laughs> ไอ้มันก็เจ็บอ่ะ
เอาเลย
ไอโนยาไอโนยาอย่าเสี่ยง
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมั้ง
อย่าเสี่ยง
ตายแล้ว
Red team win.
มันเป็นไรหรอก
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่
ผมไปนะ
ไปไหนอะ
ติดตามรับชม